สะพานพุทธจะปิดซ่อมยาวๆจริงหรือเปล่าชมได้จากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้เรามาอยู่แถวแถวสะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ากรมทางหลวงชนบทจะปิดซ่อมสะพานพุทธโอ้โห คนก็สอบถามมาที่ช่องเรากันเยอะมาก บางข่าวนะคนก็ถามว่าปิด 3 ปีจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเบื้องต้น ดิฉันก็สอบถามไปที่กรมทางหลวงชนบทแล้วนะคะ ทราบว่าประมาณกลางปี 2568 นี้ เขาก็จะเริ่มการบูรณะสะพานแห่งนี้ เพราะว่าปัจจุบันอายุ 92 ปีย่างเข้าสู่ปีที่ 93 แล้ว ถึงเวลาต้องซ่อมใหญ่แล้วค่ะ แต่เรื่องของการซ่อมแซมบูรณะนั้นเขาจะยังไม่ปิดสะพานทันทีนะคะ เขาจะซ่อมเป็นเฟสเฟสไปก่อน เพราะฉะนั้นเท่าที่ถามเบื้องต้นปี 2568 นี้ยังไม่ปิด แต่ก็จะเริ่มซ่อมแล้ว ขั้นตอนของการปิดจะเริ่มเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อมีผลกับเรื่องของพื้นสะพานตรงนั้นแหละค่ะ ถึงจะเริ่มปิดสะพานกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นประมาณปี 2569 ตรงนี้เราต้องรอฟังประกาศจากทางกรมทางหลวงชนบทนะคะ หลังจากที่เขาประมูลได้บริษัทที่จะมาบูรณะสะพานตรงนี้แล้ว แผนงานต่างๆ ก็คงจะออกมาเป็นระยะระยะให้เราได้ทราบกัน แต่ที่แน่ ๆ อันดับแรกบอกก่อนว่ากลางปีนี้ยังไม่ปิดนะคะ แต่ว่าจะเริ่มโครงการบูรณะกันแล้ว และถ้ามีการปิดจริงจะทำอย่างไร ก็สามารถไปใช้สะพานพระปกเกล้าซึ่งอยู่คู่ขนานกับสะพานพุทธตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนที่คนเป็นห่วงว่ารถไฟฟ้าก็สร้างแล้วยังจะมาปิดสะพานพุทธอีกการจราจรแถวนี้จะเป็นอย่างไร ดิฉันก็สอบถามไปแล้วนะคะ ทราบว่า 2 หน่วยงานคือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้า และกรมทางหลวงชนบทที่จะมาบูรณะสะพานตรงนี้ เขาก็จะคุยกันค่ะว่าช่วงเวลาไหนที่ดูแล้วมีความเหมาะสมที่สุด เขาถึงจะปิดสะพานพุทธนะคะเอาเป็นว่าวันนี้มีข้อมูลเบื้องต้นมาฝาก แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมคลิปเต็มๆ กดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ เดี๋ยวเรานำเสนอคลิปแบบเต็มๆแน่นอนค่ะ